อ้าว คลิปนี้ก็จะพา มาฟัง อ่าคำกลอนที่คุณยายเฒ่า เพิ่นเขียนไว้ไว้ แต่สมัยเพิ่นยังแข็งแรงเข้าวัดเข้าวา อ่าจำศีลทุกวันพระมาอ่านให้ฟัง ว่าเพิ่นเขียนไว้แนวใดแหน่ ฟังเด้อ ถึงพระพุทธเจ้า พุทโธพระพุทธเจ้า เป็นรากเหง้าศาสนา พุทโธทรงเมตตา กรุณาปวงวินัย พุทโธเป็นผู้รู้ ไม่มีครูผู้สั่งสอน พุทโธ ผู้ตื่นนอน จากวิงวอนโลกธรรม พุทโธผู้ชักนำ พาเราทำแต่ความดี พุทโธ ผู้มั่งมี ทำความดี ไม่ต้องจน พุทโธผู้รู้ตน จนรอดพ้นจากตัณหา พุทโธผู้ทรงปัญญา เห็นของจริง เป็นสุขใจ พุทโธ ผู้รู้ยิ่ง สัจจะ ยิ่ง ทุกประการ พุทโธผู้รู้ทุกข์ จนกระทั่งสมุทัย พุทโธ ผู้รู้ได้ สมุทัยเป็นตัณหา พุทโธ พุทธชาติ ละชั่วขาด จากสันดาน พุทโธ ผู้เบิกบาน พาเราทานเป็นของจริง โอ้ อันนี้ความหมายเพิ่นดีได้นี่เพิ่นกล่าวถึงพระพุทธเจ้า คุณยายเฒ่าเพิ่นเขียนไว้เป็นกลอนเป็นบทเป็นกลอน อ่าระลึกถึง อ่าพระพุทธเจ้า อ่าว่าเพิ่นตรัสรู้หยังแหน่ อยู่นี่ เออตรัสรู้หยังแหน่พาเฮ็ดหยังแหน่ เป็นคำกลอนออกมาอ่าเพิ่นที่เขียนไว้ดีดีมีความหมาย ลายมือผู้เฒ่าก็สิอ่านยากแหน่จักหน่อย <laughs> แกะแกะลายมือผู้เฒ่าก็สิยากอยู่เนาะผู้เฒ่าสมัยโบราณแต่กี้อ่าเพิ่นก็จากไปหลายปีแล้วล่ะแต่เพิ่นก็ถิ่ม อ่าถิ่มหนังสือถิ่ม ไอ้ตำราเล็กๆน้อยๆไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่งสมัยเพิ่นเข้าไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในวัด อ่าเข้าวัดจำศีลฟังธรรมทำวัดสวดมนต์นั่งภาวนาอ่าที่เพิ่นเฮ็ดมาตลอดชีวิตของเพิ่นที่เพิ่นยังแข็งแรงเพิ่นเฮ็ดได้ ว่าเพิ่นก็ได้ได้ได้ กันลืมเพิ่นก็เขียนไว้เขียนไว้กันเพิ่นลืมอ่ามาให้ลูกหลานได้อ่านต่อ